เรื่องนี้ท่านทั้งหลายอาจจะคอยกันเยอะนะครับว่าด้วยเรื่องเงินเดือนข้าราชการ อันนี้เนี่ย ก็เป็นกพนะครับหน่วยงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ ได้รับมอบหมายจากรองท่านรองนายกปานปรีนะครับ ท่านรองนายกปานปรีก็ได้รับ มอบหมายตามมติครม.เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ไปทำการศึกษาแนวทางในการปรับอัตราเงินเดือนสำหรับกลุ่มข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการประชุมครม.สามสิบเอ็ดตุลานั้นมีสองเรื่องนะครับ เรื่องว่าด้วยการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งผู้ได้รับมอบหมายคือกระทรวงแรงงาน ส่วนในด้านของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยที่ได้รับมอบหมายคือท่านรองปานปรีนะครับ ผล ท่านรองปานปรีก็มอบหมายให้กพ กพไปทำการศึกษาแล้วเนี่ย แนวทางในการที่จะปรับเงินเดือน หรือปรับ รายได้ต่างๆให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย หลักการของกพก็คือไปอิงสมัยที่ปีห้าประมาณห้าห้า สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่มีการปรับฐานเงินเดือน ค่าแรงขั้นต่ำเป็นสามร้อยบาทจำได้ใช่ไหมครับแล้วก็เงินเดือนปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สมัยนั้นเนี่ยการปรับเนี่ย เน้นการปรับแลกเข้าแลกบรรจุ นะครับหรือแลกเข้าเป็นพนักงาน สมัยนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ อิงให้มัน พูดง่าย concept ก็คือให้กับคนแรกเข้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นผลการศึกษาอันนี้เนี่ย ได้คำนึงถึงว่าถ้าจะปรับเนี่ยมันต้องปรับเพื่อมุ่งหวังสองอย่าง คือหนึ่งปรับเพื่อรักษาคนดีไว้ในระบบราชการ กับสองปรับแล้วต้องมีมาตรการอื่นเพื่อตอบประชาชนให้ได้ว่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายประจำเพิ่มเงินเดือนไปแล้วเนี่ยปีหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยผลตอบแทนว่าประชาชนจะได้รับเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือไม่นะครับดังนั้นผลการศึกษาออกมาอย่างนี้ครับว่า สำหรับ การปรับเงินเดือนนะครับ เอาว่าว่าด้วยเงินเดือนก่อนเงินเดือนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะต้องปรับให้ไม่สำหรับปริญญาตรีนะครับ ภายในสองปี ต้องปรับแล้วไม่ต่ำกว่า แรกเข้านะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ภายในสองปี นะครับ โดยปรับปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นปริญญาถ้าเป็นระดับปวชนะครับ ปรับสองครั้ง ภายในสองปี ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับ ทั้งนี้เนี่ยอย่างนี้ครับว่า ยกตัวอย่างเช่นปริญญาตรีถ้า ถ้า หมื่นห้านะครับปีแรกก็ปรับเป็น หมื่นหกพันห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ปีต่อมาก็ปรับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นภายในสองปีมันจะทะลุเกิน หมื่นแปดพัน นึกออกใช่ไหมครับไม่ได้ปรับทั่วหน้านะครับหมายถึงว่าใครที่ไม่ใช่พวกคนที่รับราชการมานานแล้วเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปไม่ได้ปรับแบบ across the board ทุกตำแหน่งยกขึ้นขึ้นทั้งแผงเบื้องต้น ปรับแค่แรกบรรจุเข้ารับราชการ แล้วมันจะมีตารางเดี๋ยวผมจะแจกให้ท่านนะครับว่าปัจจุบันเงินเดือนเท่านี้พอปรับปีที่หนึ่งปรับขึ้นเท่าไหร่ตั้งแต่ระดับปวชปวสปริญญาตรี อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีหลักการก็คือปรับทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สองปี และทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อปรับแล้วจะต้องไม่น้อยกว่า หมื่นแปดพัน สำหรับปริญญาตรีแล้วก็ หมื่นหนึ่งพัน สำหรับปวชตอนนี้ปวสมีปริญญาโทปริญญาเอก อันนั้นคือเงินเดือนนะครับส่วน อีกตัวหนึ่งที่จะปรับให้ก็คือ เอ่อเงินชดเชยผู้ได้รับผลกระทบ หมายถึงข้าราชการเดิม ที่รับราชการมาก่อน เป็นรุ่นก่อนอย่างนี้แล้วกันนะฮะ แต่ฐานเงินเดือนมันต่ำฐานเงินเดือนมันต่ำ ต่ำกว่า หมื่นแปดพัน ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้มีการปรับชดเชย พูดง่ายว่าให้ย้อนหลังเลยว่า ใครที่บรรจุมาสิบปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันเจอฐานเงินเดือนต่ำทุกวันนี้ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ก็ให้ปรับชดเชย ให้ได้ระดับมาตรฐานเดียวกัน นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ การปรับเพิ่มเงิน เงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว สำหรับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเนี่ยในอดีตมีหลักการว่าอย่างนี้นะครับปัจจุบันก่อนหน้าครม.เที่ยวนี้นะครับก่อนจะปรับเที่ยวนี้เนี่ยเขามีหลักการว่า ใครก็ตามเงินเดือนข้าราชการคนไหนนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท ให้ได้เงินเพิ่ม การครองชีพชั่วคราว สองพัน บาทต่อเดือน นะครับแต่เมื่อเพิ่มแล้วต้องไม่เกินของเดิมนะครับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ของใหม่เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเพดานนี้ใหม่จาก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า เป็นไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ข้าราชการหรือ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านใด มีเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ให้ได้เงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว สองพัน บาทต่อเดือนแต่เมื่อบวกเข้าไปแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย เข้าใจนะครับ กับมีอีกกลุ่มหนึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เงินเดือนต่ำมากและบวกเงินค่าเอ่อเพิ่มเพื่อการครองชีพชั่วคราวเนี่ย บวกไปแล้วก็ยังไม่ถึงหมื่นเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเขาจะให้เติมให้ถึงหมื่น ของใหม่ยกเพดานขึ้น ถ้าไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน นะครับ หมื่นหนึ่งพัน ในที่หมายเงินเดือน บวกเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวแล้วยังไม่ถึง หมื่นหนึ่งพัน ก็เพิ่มให้ถึง หมื่นหนึ่งพัน เข้าใจใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย จะใช้งบประมาณในปีแรกนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทอันนี้หมายถึงถ้าใช้สิบสองเดือนนะครับ เดือนละหกร้อยล้าน ปีที่สองเนี่ยใช้ แปดพันแปดร้อย ล้าน แต่เนื่องจากว่างบประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กว่ามันจะใช้ได้เนี่ย มันต้องนู่นนะครับพฤษภา เพราะฉะนั้นใช้จริงของปีแรกเนี่ยมันอาจใช้แค่ห้าเดือนนะครับแต่นี้อนุมัติไว้ในหลักการก่อน ปีแรกสิบสองเดือนคือ เจ็ดพันสองร้อย ล้านปีสอง แปดพันแปดร้อย ล้าน ทั้งหมดนี้ ก็ ที่ประชุมครม.อนุมัตินะครับส่วนงบประมาณที่จะใช้ในการเป็นเงินเพิ่มเพื่อช่วยการครองชีพชั่วคราวเนี่ยตั้งไว้ปีละไม่เกิน สามพัน ล้านบาท นะครับครม.มีมติเห็นชอบแล้วก็ให้หน่วยงาน ทุกหน่วยงานนะครับ ไปดำเนินการตามนี้นะฮะ ไปดำเนินการแล้วก็ ไปพูดง่ายใช้แนวทาง อันเนี้ยที่ครม.อนุมัติไปการไปเริ่มดำเนินการได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ